ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป
โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 8 อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ ลูกาบทที่ 12 ข้อ 15 แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 15 จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 15 จงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์ เป็นคนงานที่ไม่อับอาย สอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง
คุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่าพระคำรับประกันความสำเร็จนะคะ เมื่อวานก็ได้แบ่งปันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับพระคำหรือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จที่แท้จริงมันหมายถึงอะไรนะคะ ในโยชูวาบทที่1ข้อที่8นะคะ เป็นข้อพระคำหลักนะคะ อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่ เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญ และเจ้าจะสำลิดผลเป็นอย่างดี ความสำเร็จที่แท้จริงนะคะ เมื่อวานเราได้แบ่งปันไปแล้ว วันนี้พระเจ้าก็ต้องการให้ย้ำอีกรอบนะคะ เพราะมันสำคัญมาก ความสำเร็จที่แท้จริงเป็นมากกว่าการที่เรามีเงิน มีที่ดินมากมาย หรือมีทรัพย์สมบัติมากมาย พระเยซูได้ตรัสไว้ว่าชีวิตของมนุษย์ไม่ได้มีเพียงความมั่งมีในทรัพย์สินของ เราเท่านั้น นะในลูกาบทที่ 12 ข้อ 15 ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือการสำแดงพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเรา นั่นคือเหตุผลทำไมคริสเตียนจึงสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมาก ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้ เราสามารถที่จะพบบ่อน้ำพุ พบกับความชื่นชมยินดี พบกับสันติสุข พบกับความสุขที่อยู่ในโลกใบนี้ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เราก็พบกับสิ่งที่ล้ำค่า ก็คือสันติสุขที่มาจากพระเจ้า เอเมน เรามาดูชีวิตของท่านอัครทูตเปาโล เมื่อท่านประกาศ เมื่อท่านอยู่ในโลกใบนี้ท่านได้รู้ความจริง และท่านก็ทุ่มเทจ่ายราคาในการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วคนมากมายไม่ได้เข้าใจ แล้วก็ต่อต้านอย่างรุนแรง จนท่านได้ถึงขั้นถูกจับไปที่เรือนจำ ไม่ใช่ทำบาป ไม่ใช่ทำชั่ว แต่ประกาศข่าวประเสริฐ เพราะฉะนั้นเมื่อเราประกาศข่าวดี ผีมารซาตานก็ไม่ชอบ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ท่านอัครทูตเปาโลและศิลาสก็ไม่ได้ย่อท้อในการที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จ เปาโลและศิลาสเคยอยู่ในสภาพแบบนี้ คืออยู่ในเรือนจำ เพราะไม่ใช่ทำชั่วแต่ทำดี แล้วก็เป็นตัวแทนของพระเจ้าด้วยซ้ำไป ประกาศข่าวประเสริฐ ประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เต็มร้อย เต็มใจ ถึงกระนั้นท่านก็อยู่ในสภาพที่มีปัญหามากมาย แต่ท่านก็ไม่ได้หวั่นไหว เพราะฉะนั้นท่านอัครทูตเปาโลและศิลาสเป็นคนแห่งความเชื่อ เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นคนที่พบพระเจ้าจริงๆ เมื่อท่านถูกจำไว้ในเรือนจำนั้น พวกท่านก็ไม่ได้ล้มเหลว ถึงแม้ว่าพวกท่านจะอยู่ในเรือนจำ พวกท่านก็ไม่ได้ล้มเหลว แต่พวกท่านประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไรคะ พระเจ้าสำแดงพระสิริของพระองค์อยู่ในเรือนจำนั้น ท่านทั้งสองก็เริ่มที่จะนมัสการ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า และดำเนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้า อันนี้เป็นเคล็ดลับที่นะคะ เมื่อเราเผชิญปัญหา เมื่อคริสเตียนมีปัญหานะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำบาปทำชั่ว ขอให้เราที่จะมั่นใจ เมื่อเรานมัสการพระเจ้า มันจะเปลี่ยนบรรยากาศ รากคุกจะสะเทือนสถาน สิ่งที่มารซาตานนะคะ พยายามที่จะเกาะกลุ่มคำสาปแช่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พยายามที่จะเกาะแน่นในชีวิตของคนคนนั้น เมื่อเขาสรรเสริญ เมื่อเขานมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ มันถอนรากถอนโคน ถอนคำสาปแช่งได้ เราก็ตรวจสอบว่าเรามีคุกอะไรอยู่ในวิญญาณของเรา อยู่ในครอบครัวของเรา อยู่ในตระกูลของเรา อยู่ในเผ่าพันธุ์ของเรา เมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า เรากำลังดำเนินชีวิตในพระสิริ เรากำลังดำเนินชีวิตในชัยชนะ ก็คือการนมัสการ การให้เกียรติพระเจ้า การที่เราจ่ายราคากับพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้าเต็มที่ นมัสการเต็มที่ ไม่ต้องกลัวปัญหา แล้วพระเจ้าจะถอนรากถอนโคน สิ่งที่มารซาตานนะมาผูกมัดและจำจองในพงศ์พันธุ์ของเราในตระกูลของเรา ถ้าเราเชื่อแบบนี้เราจะได้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่พอเราเจอปัญหา เราก็ถูกผูกมัดต่อไป ถูกกดขี่ข่มเหง เราต้องมีความเชื่อโดยการนมัสการ การนมัสการจะเป็นเหตุให้เราได้มีความเชื่อที่เพิ่มขึ้น พระเจ้าจะสำแดงพระสิริ และเราจะเห็นชัยชนะที่แท้จริง ไม่สำคัญว่าในปัจจุบันเรากำลังเจอสถานการณ์อย่างไร ไม่สำคัญว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของเราคืออะไร นะคะ เรามีความสำเร็จในวิญญาณของเรา ขอให้เราบากบั่นมุ่งหน้าต่อไปเวลาเราเจอปัญหาอย่าไปตัดสินใจทำบาปอย่าไปตัดสินใจดำเนินชีวิตล้มเหลวแต่ให้เรานะต่อสู้ นะฮะโดยการที่เราคิดถึงพระคำเชื่อตามพระคำของพระเจ้า ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า เราก็จะมีชัยชนะเราก็จะได้รับการปลดปล่อยไม่ว่าเราอยู่ในสภาพที่ตกต่ำย่ำแย่ขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่ท้อใจ เราจะเก็บเกี่ยวผลในเวลาอันสมควร อย่าไปทำบาปเพิ่ม แต่ขอให้เราทำดีเพิ่มและขอให้เราปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเพราะว่านั้นคือเส้นทางประสบความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่พอเราเจอปัญหาเราไปทำบาปเพิ่ม หรือเราไปทำชั่วเพิ่มมันก็จะทำให้เรายิ่งแย่กว่าเดิมวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะได้รับการยกชูขึ้นหรือได้มีชีวิตที่มีคุณภาพ หรือมีชีวิตที่เคลื่อนจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งพระคำของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราจะนำเราจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่ง ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือการดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระวจนะ เหมือนโยชูวาบทที่1ข้อที่8พระเจ้าต้องการให้ในยุคสมัยของเรานะคะย้ำเรื่องนี้เพราะว่าคนมากมายดำเนินชีวิตตามโลกตามสถานการณ์ วันนี้ท้าทายพระเจ้ากำลังท้าทายเรานะคะว่าให้เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะ การดำเนินชีวิตในพระคำโดยพระคำและให้พระคำเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เราจะไปต่อได้ เราจะทะลุทะลวงได้ถ้าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพและสิ่งแรกที่เราคิดก็คือเราจะคิดถึงพระคำแล้วก็ขอพึ่งพาพระเจ้า เราจะคิดถึงพระคำในการดำเนินชีวิตก่อนที่เราจะคิดถึงยาก่อนคิดถึงหมอเราต้องคิดถึงพระคำพระเจ้ามีพระสัญญาอะไร พระเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสกับเรานะคะว่าพระองค์เป็นพระยาเวห์เป็นราฟาเป็นแพทย์ของเรา ไม่เพียงแต่เป็นผู้จัดเตรียมแต่พระองค์จะเป็นแพทย์ของเราด้วยพระคำของพระเจ้าจะเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา แม้แต่การไปหาหมอเราก็ต้องอธิษฐาน ให้พระเจ้าเจอหมอใช้หมอให้สติปัญญากับหมอ ไม่ให้เขาทำงานผิดไม่ให้เขาวินิจฉัยโรคผิดขอให้คุณหมอเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเหมือนพระเจ้าใช้เราเป็นเครื่องมือ นะคะ แล้วการรักษาโรควันนั้นก็จะสุดยอด เพราะว่ามีพระเจ้าอยู่กับหมอ คำพยานของนายแพทย์วรุณก็เมื่อท่านผ่าตัดสมองท่านต้องอธิษฐานเพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นฉลาดกว่าคุณหมอ และท่านก็สามารถช่วยชีวิตของคนป่วยได้เยอะ เป็นนายแพทย์ที่เป็นคนไทย แต่ว่าเมื่อไปอยู่ที่ต่างประเทศ แต่มีพระเจ้า แล้วก็เป็นนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงดี แล้วก็เป็นนายแพทย์ที่ฝรั่งยอมรับ ยากนะคะ ที่เราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาไปอยู่ประเทศที่พัฒนา การที่บุคคลในประเทศนั้นๆจะยอมรับเราเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่ไปโดยพระเจ้า ทำงานโดยพึ่งพาพระเจ้า ทุกสิ่งเราอธิษฐาน พระเจ้าจะทรงนำเราไปสู่ความสำเร็จ ใครก็แล้วแต่ทำดีต่องานของพระเจ้า ทำดีต่อคริสตจักร ทำดีกับคนที่เขาทำงานของพระเจ้า เราจะประสบความสำเร็จด้วย พระเจ้าจะอวยพร เศรษฐกิจของเราอวยพรเลือกสวนไร่นาของเรา นี่คือพระพรด้านหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทราบ เอเมน พระเจ้าจะไม่มีวันใช้ท่านฟรี พระเจ้าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเรา เมื่อเราเผชิญปัญหาให้เราระลึกถึงพระเจ้า ถ้าเรามีปัญหาที่ทำงานให้เราระลึกถึงพระเจ้า ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องสุขภาพให้เราระลึกถึงพระเจ้า นี่คือสิ่งแรกที่เราจะคิดถึง เราไม่ได้คิดถึงผู้คนมากมายในโลกใบนี้ที่มีตำแหน่งสูง ที่มีอำนาจที่สามารถช่วยเราได้ แต่เราคิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมน สมัยเมื่อก่อนใช่ไหมคะ เวลาผีเข้าคน เราก็คิดถึงอาจารย์คนนั้นคนนี้นะจะมาขับผี แต่สมัยนี้ไม่ต้องเพราะว่าอะไรคะ เพราะเรามีพระเยซูคริสต์ เราสั่งขับออกไป เราสั่งผีได้ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น มาระโกบทที่ 16 ข้อ 17 เราสามารถขับผีได้เอง เอเมน กว่าจะไปตามอาจารย์มาเป็นยังไงคะ ผีก็เล่นงานเราสิคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักพระเยซู เราต้องรู้ว่าพระเยซูมีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจ เราต้องขับตะเพิดผีออกโดยสิทธิอำนาจ เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่ใช่ผีอยู่กับเรา เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เรากล้าขับผี กล้าใช้ความเชื่อ กล้าเผชิญปัญหา กล้าที่จะลุยสถานการณ์ที่ร้าย พระเจ้าจะให้เรามีสิทธิอำนาจที่จะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีนะ อย่าว่าแต่สิ่งร้ายคำสาปแช่งก็จะหลุดลุ่ยออกไปทีละเล็กทีละน้อย เพียงแต่เราจดจ่อพระคำ เมื่อเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้า เมื่อเราเผชิญปัญหา พระเจ้าจะดลใจเราคิดถึงพระคำ พระเจ้าจะนำพระคำของพระเจ้ามาเปิดเผยสำแดง เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราไปต่อได้ จะทำให้เราประสบความสำเร็จแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาแต่ละช่วงแต่ละตอนหรือว่าต่อหน้าเราเฉพาะหน้าเรา เราจะไม่ได้แก้ไขปัญหาโดยที่เราไม่คิด แต่เราจะแก้ไขปัญหาของเราโดยพึ่งพาพระเจ้า โดยระลึกถึงพระคำของพระเจ้านะอย่าดำเนินชีวิตเหมือนอย่างคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า เราต้องคิดเสมอว่าพระเจ้าคิดอะไร เราคิดอย่างไร ต่อสถานการณ์ต่างๆถ้าเราคิดถึงพระเจ้าไม่ต้องกลัว แม้อยู่ในที่ต่ำที่สุดพระเจ้าก็ฉุดเราขึ้นมาได้ นี่คือชีวิตที่พระเจ้ารับประกันพระคำรับประกันความสำเร็จถ้ามีพระเจ้ามีพระคำมีพระวิญญาณ เราก็เชื่อฟังและทำตามเราจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราเผชิญอะไรอยู่ อย่าไปทำบาปอย่าไปทำชั่วอย่าไปทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ให้เราทำอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องแสวงหาพระเจ้าค้นนะคะนะดูพระคำของพระเจ้าว่าเราควรจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรหรือคนที่เขาฟังเสียงของพระเจ้าชัดเจนและเราก็จะไปปรึกษาเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระคำเพื่อรับคำแนะนำคำปรึกษาและคำตอบเอเมน ให้พระคำของพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เมื่อเราเผชิญกับปัญหา ไปที่พระคำเพื่อรับคำแนะนำไม่ใช่ไปวิ่งตามเสียงนั้นเสียงนี้แต่เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้า มาใช้เวลานะศึกษาพระคำมาฟังพระคำบางทีเราเข้ามาฟังพระเจ้าพูดกับเราผ่านผู้รับใช้ บางทีเราเข้าไปในคริสตจักรเข้าไปในกลุ่มเซลล์พระเจ้าใช้คนของพระเจ้าในการที่จะแบ่งปันพระคำเพื่อเราจะได้รับคำแนะนำคำปรึกษาและคำตอบก็จะมาเพราะว่าเราสนใจเขาเรียกว่าเสียงของพระเจ้าอันดับแรก อย่าไปดำเนินชีวิตตามสถานการณ์ ขิงก็ราขาก็แรงอย่าไปดำเนินชีวิตตามอารมณ์หรือเนื้อหนัง แต่ให้เราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นพระดำรัสของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสร้างโลกให้เราอยู่สร้างจักรวาล พระองค์ออกแบบโลกใบนี้ถ้าเรามองเราก็จะเห็นว่ามันสุดยอดเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงพระชนอยู่แล้วก็เป็นพระเจ้าที่ฉลาดที่สุดสร้างโลกให้เราอยู่แล้วก็พระองค์ผดุงโลกนี้ไว้โดยพระดำรัส เพราะฉะนั้นนะถ้าชีวิตของเราปล่อยปละละเลยไม่สนใจการที่เราจะฟังพระคำของพระเจ้าไม่ให้เกียรติเราก็ไปฟังปัญหามากกว่าเราก็จะมีชีวิตที่จมปลักฟังเสียงนกเสียงกาก็ดีไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับผี ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเสียงที่เขาพูดเป็นอุปมาอุปไมยว่าเป็นเสียงนินทาว่าร้ายเป็นเสียงกล่าวโทษกล่าวร้ายวิจารณ์อะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราไปต่อยาก แต่ถ้าเราฟังเสียงของพระเจ้าอันดับแรก และอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าจะมีการเปิดเผยสำแดงด้วยบางทีฉันก็คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องเวลามาเข้าเฝ้าพระเจ้าเวลามาอธิษฐาน เวลามาจดจ่อที่พระเจ้าก็ทำให้มีสติปัญญามีความสว่างมีความรู้ฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นพระเจ้าก็เริ่มเปิดเผยสำแดงเรื่องต่างๆบางทีปัญหาเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร แต่เมื่ออ่านพระคำเมื่อได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าหรือเมื่อเราได้อธิษฐานใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าพลังไม่รู้มาจากไหนทำให้เราไปต่อทำให้เราเข้มข้นกับพระเจ้าทำให้เราไม่กลัวปัญหา ทำให้เราเผชิญกับปัญหาโดยฤทธิเดชโดยพระคุณของพระเจ้า ถ้าเราไวต่อเสียงของพระเจ้าเราจะรับพระพรไวต่อคำปรึกษาของพระเจ้าไม่ใช่ว่าเราไวในเรื่องฝ่ายเนื้อหนังแต่ให้เราไวในเรื่องฝ่ายวิญญาณเมื่อเจอปัญหาคุกเข่าอธิษฐานเมื่อเจอปัญหานะคะใช้เวลากับพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานถึงแม้ว่าเราอาจจะจำข้อพระคัมภีร์ไม่ได้พระเจ้าก็จะเริ่มที่จะพูดกับเราในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงถ้อยคำที่เราเคยสะสม และพระองค์จะพูดกับเราเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ พระคำของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรา จะถูกปลุกเร้าขึ้นมาภายในเข้ามาในชีวิตของเราและพระวิญญาณของพระเจ้าจะทำให้เราจำพระคำแล้วก็นำมาปฏิบัติ บางทีเราจะตัดสินใจตามโลกตามบาปตามคำสาปแช่งตามผีที่มันเข้ามารบกวนเรา แต่เมื่อพระคำของพระเจ้ามาก็ความสว่างก็เข้ามาทำให้เราดำเนินชีวิตตามพระคำ พระคำของพระเจ้าจะตื่นขึ้นมาจะปลุกวิญญาณของเราจะกระตุ้นเราให้เราที่จะเคลื่อนไปในพระประสงค์ของพระเจ้าในน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าทอดทิ้งพระคำเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจสนใจพระวจนะ ทุกวันเรื่อยไปเหมือนเราสนใจอาหารทุกวันวันหนึ่งเรารับประทานอาหาร3เวลาด้วยซ้ำไปเช้าเที่ยงเย็น หรือบางท่านก็2คาบบางท่านก็4คาบ5คาบ กว่าจะนอนได้นะคะเราให้ความสำคัญกับอาหารในเรื่องเนื้อหนังแต่วันนี้ท้าทายให้เราสนใจพระคำ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าคืออาหารฝ่ายวิญญาณบางคนซื้อพระคัมภีร์ไปหลายเล่ม แต่ถามว่าอ่านหรือยังถ้าเราไปอ่านพระคำของพระเจ้าในโทรศัพท์ไม่ว่าขอให้เราคุมให้อยู่ บางคนอ่านพระคำอยู่ดีเลื่อนไปดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปจ๊อบ <laughs> นะฮะก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะถ้าเราอ่านพระคำเราก็จะไม่มีอะไรที่เราจะไปดูเลื่อนไปดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แต่เราจะอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าได้นานเราก็มีสมาธิดีเราก็จดจ่อต่อพระคำของพระเจ้าพระเจ้าจะตรัสกับเราจะมีการเจิมพิเศษแต่ถ้าเราไปดูในโทรศัพท์ถ้าเราไม่มีสมาธิดีก็ขอหนุนใจให้ใช้พระคัมภีร์ เพราะว่าท่านจะไหลไปตามโลกตามสื่อตามสถานการณ์นั่นแหละถ้าเราคุมมันไม่อยู่เราก็ต้องหยุดไว้แต่ถ้าบางคนเขามีวินัยเขาดูพระคำเขาใส่ใจจริงๆพระเจ้าก็จะอวยพรเขา พระเจ้าใช้ทุกอย่างเป็นเครื่องมือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหนุนใจไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปโบสถ์สามัคคีธรรมแล้วก็ไม่ว่าจะผ่านซึ่งกันและกันหนุนจิตชูใจไม่ว่าจะผ่านสถานการณ์ต่างๆทำให้เราคุกเข่าทำให้เราพึ่งพาพระเจ้าและลึกถึงพระเจ้าพระเจ้าจะมีวิธีพูดกับเราพระคำก็จะมาถึงเราดังนั้นขอให้เราสนใจพระวจนะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าอยู่ในจิตวิญญาณของเราอย่างรากลึกนะคะในวิญญาณของเรานั่นคือที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ก็คือในที่มโนธรรมในที่วิญญาณของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ที่นั่นนะคะไม่เพียงแต่ให้พระคำอยู่ในความคิดนะเท่านั้นแต่ต้องไตร่ตรองตรึกตรองจนเราก็เรียกว่าอย่างรากลึกในจิตวิญญาณของเราเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตเป็นจิตใจเป็นวิญญาณของเราและเราก็จะเห็นว่าพระคำของพระเจ้าจะผลิตสิ่งต่างๆออกให้กับเราจะงอกงามในชีวิตของเราจะไม่มีสิ่งอื่นงอกงามไม่ใช่รากขมขื่นงอกงาม <laughs> มันไม่งามแน่ๆนะคะเราต้องถอนออกสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านความขมขื่นความเจ็บช้ำน้ำใจหรือสิ่งที่ไม่ดีก็เรียกว่าประสบการณ์ที่ชั่วร้ายประสบการณ์ที่เลวร้ายเราต้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้พระคำล้างใจเราล้างวิญญาณของเราแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราโดยการที่เราอธิษฐานถอนออกนี่แหละถ้าปากเราบอกว่าถอนตั้งแต่รากก็ให้เราเชื่ออย่างนั้นมันก็จะออกคำสาปความเจ็บปวดความขมขื่นฉันก็แปลกใจหลายคนอธิษฐานถอนจังแต่ความขมขื่นไม่ออกยังเจ็บยังปวดคิดถึงทีไรก็แป๊บแป๊บ <laughs> ให้เราคิดถึงพระคำของพระเจ้าแป๊บแป๊บดูสิเราจะเจริญบางคนไปใช้เวลาคิดถึงแต่สิ่งที่คนอื่นกระทำกับเราเราก็เลยไม่รับการรักษาสักทีอย่าไปใช้เวลากับความเจ็บปวดนานแต่เราใช้เวลากับพระคำ อันไหนที่ทำให้เราเจริญเราจะไปต่ออันไหนที่ทำให้เราตกต่ำคิดทีไรก็ทำให้สุขภาพจิตเสียจิตตกก็ไม่ต้องไปคิดตัดสินใจขอพระเจ้าช่วยถ้ามันยังไม่ออกก็อธิษฐานถอดถอนอยู่นั่นแหละลองดูสิสิ่งที่เราปฏิเสธทุกวันเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์อยู่ในชีวิตของเราเพราะนั้นเราต้องทราบนะคะว่าเรามีการเจิมเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจแม้แต่ขับผีผียังออกเลย เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ถอนสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านเอาไว้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความขมขื่นไม่ว่าจะเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บเราถอนออกได้หมดเพราะฉะนั้นขอให้เราใช้สิทธิอำนาจด้วยความเชื่อให้เราเชื่อพระคำเมื่อเราเชื่อพระคำเราจึงใช้สิทธิอำนาจไงคะไม่ว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายขนาดไหนพระเจ้าบอกว่าแม้นบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มพระองค์ก็จะทำให้ขาวดังหิมะสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าขอให้เราเชื่อจริงๆเถอะนะขอให้เราปักใจกับพระคำของพระเจ้าขอให้เราใส่ใจสนใจ ในพระวจนะและเชื่อและปฏิบัติตามเราจะสูงขึ้นเราจะเคลื่อนจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งเพราะฉะนั้นการติดตามพระคำของพระเจ้าการเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าไม่มีคำว่าล้มเหลวแต่จะดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำย่ำแย่นะคะถ้าเราเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าต่อเนื่องต่อไปเราจะเห็นชัยชนะที่แท้จริงพระคำก็คือชีวิตที่ประสบความสำเร็จพระคำก็คือสิ่งที่พระเจ้าจะเลี้ยงจิตวิญญาณของเราเลี้ยงชีวิตของเราทำให้เราไปต่อได้เอเมนเพราะฉะนั้นพระคำรับประกันความสำเร็จพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราปลอดภัยเราจะไปต่อได้เราจะยืนในที่ปลอดภัยเราจะทราบน้ำพระทัยพระเจ้าก็คือเมื่อเราใส่ใจสนใจพระคำของพระเจ้า ฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าวิญญาณของข้าพระองค์ถูกสร้างขึ้นและได้รับกำลังเมื่อชีวิตของเรามองดูอยู่ที่พระคำของพระเจ้าและให้พระคำเป็นที่หนึ่งในชีวิตไม่เพียงแต่เรามองไม่เพียงแต่เราได้อ่านแต่เราจะใช้พระคำของพระเจ้ามาดำรงชีวิตให้พระคำเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณให้พระคำของพระเจ้าเป็นโอคมส่องเท้าในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าแม้ว่าเราจะอยู่ในโอปงจากสถานการณ์ที่เลวร้ายขนาดไหนพระเจ้าจะฉุดเราขึ้น เราจะได้รับประโยชน์จากการเชื่อฟังเราจะได้รับพระพรจากการที่เราใส่ใจสนใจพระวจนะเพราะว่าพระคำของพระเจ้าจะรับประกันความสำเร็จในชีวิตของเราเรามีพระคำของพระเจ้าที่จะผดุงชีวิตของเราสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าไว้พรค่ะ
เจ้าอวยพรครับ
สวัสดีในชาโลทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง
พระเจ้าอวยพรครับ
อาจารย์ ค่ะ
อวยพรนะคะ
ของทุกคนนะคะ ชาโล
พระเจ้าเสริมกำลัง